สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้มีเมนูอาหารเช้า โอ๊ตมีล แบบอุ่นร้อน แอปเปิลใส่ cinnamon มาฝากกันค่ะ เมนูในวันนี้มีกลิ่นอายของ European แบบเก๋ๆนะคะ ด้วยกลิ่นของแอปเปิลแล้วก็อบเชยที่มันเข้ากันแล้วก็ลงตัวสุดๆนะคะ มาทำเป็นอาหารเช้าแบบอุ่นร้อน ดีกับกระเพาะแล้วก็ลำไส้เคลื่อนตัวดีแบบสุดๆเลยค่ะนำแอปเปิลแบบที่เพื่อนๆหาได้นะคะ มา1ลูกแล้วก็ล้างทำความสะอาดปลอกเปลือกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ในขั้นตอนนี้ใครจะไม่ปอกเปลือกก็ได้นะคะ แต่เราขอปอกเปลือกค่ะวันนี้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาปอกเปลือกแล้วมันจะย่อยง่ายกว่าค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เตรียมไว้นะคะ ใช้แอปเปิลสีไหนก็ได้นะคะทุกคน แดงเหลืองเขียวได้หมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีผลไม้แห้งนะคะ เราจะใช้แทนความหวาน วันนี้เรามีอินทผลัมนะคะ เราใช้จำนวน 2 เมล็ดนะคะ หรือว่า 2 เม็ดนะคะ ทุกคน เอาเม็ดออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเตรียมไว้นะคะ เพื่อนๆมีผลไม้แห้งชนิดไหนก็สามารถใช้ได้นะคะ และวันนี้เราก็จะมีลูกเกดด้วยนะคะ ปริมาณ 1/4 ถ้วยค่ะ อันนี้คือในส่วนของความหวานแล้วก็เพิ่มไฟเบอร์นะคะ แล้วก็ข้าวโอ๊ตชนิดแผ่น 1 ถ้วยนะคะวันนี้ แล้วก็อันนี้คือน้ำ 2 ถ้วยค่ะ เมล็ดเจีย 1 ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเมล็ดเจียจะได้ไม่เกาะเป็นก้อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่แอปเปิลที่เราหั่นไว้นะคะ อินทผลัม แล้วก็จะมีลูกเกด 1/4 ถ้วยนะคะ เป็นลูกเกดเขียวหรือว่าลูกเกดแดงก็ได้นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะตั้งไฟไปแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่เกลือชมพูลงไปเล็กน้อยนะคะ เพิ่มรสชาติค่ะ อันนี้คืออบเชยนะคะ ปริมาณ 1 ช้อนชา อันนี้ขาดไม่ได้นะคะทุกคน มันจะเพิ่มรสชาติแล้วก็กลิ่นหอมนะคะ เวลาเราได้กลิ่นแอปเปิลแล้วก็ cinnamon เนี่ยค่ะ มันจะได้อารมณ์เหมือนแบบเราไปเที่ยวเมืองนอกเลยนะคะ ตามบ้านฝรั่งมันจะมีกลิ่นแอปเปิล cinnamon อะไรประมาณนี้นะคะ มันคุ้นเคย เวลาได้กลิ่นแล้วมันจะย้อนอดีตไปว่า นึกถึงบรรยากาศแบบนั้นประมาณนั้นนะคะ ต้มจนเปื่อยดีเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะใส่นมพืชลงไป 1 ถ้วยนะคะ หรือว่านมที่เพื่อนๆรับประทานนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งจนเปื่อยนุ่มดีเลยนะคะ คือเรามาใส่นมทีหลังนะคะ เขาจะได้อุ่น แล้วก็ถ้าเกิดต้มไปตอนแรกเดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปนะคะ เราก็เลย ต้มสุกดีแล้วเราถึงมาใส่นมที่หลังนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แค่นี้เองนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ประโยชน์จากข้าวโอ๊ตนะคะ แอปเปิล แล้วก็ความหวานตามธรรมชาติของลูกเกดแล้วก็อินทผลัมค่ะ เป็นยังไงคะ ทำง่ายไหมคะ อาหารเช้าแบบอุ่นร้อนของเรานะคะ โอ๊ตมีล แอปเปิล แล้วก็ cinnamon ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตักเสิร์ฟเลยนะคะทุกคน เนื่องจากว่าในช่วงนี้เราหันมารับประทานอาหารเช้าแบบอุ่นร้อนนะคะ ก็ได้ยินได้ฟังมาเนาะ คือเขาบอกว่ามันจะทำให้ลำไส้เราเคลื่อนตัวได้ดีนะคะ เราก็เลยทดลอง จริงๆในสมัยก่อนตอนเด็กๆก็ทานข้าวต้มหรือว่าน้ำเต้าหู้ร้อนเป็นอาหารเช้านะคะทุกคน แต่เนื่องจากตอนนี้แฟชั่นของอาหารเขาก็แบบเข้ามาในชีวิตเราหลากหลายเนาะ บางทีเราก็หลงลืมการรับประทานอาหารอุ่นร้อนในตอนเช้าไปนะคะ วันนี้ก็เลยต้องกลับมารื้อฟื้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ เอาเป็นว่าก็ทานสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ค่ะ อันนี้เราตกแต่งด้วยถั่วชนิดต่างๆนะคะ แล้วก็แฮมฮาสเพิ่มวิตามินแล้วก็โปรตีนค่ะ และเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เป็นยังไงคะทุกคนอาหารเช้าของเราในวันนี้หน้าตาดีไหมคะ และวันนี้ก็มีแดดนะคะ แดดส่องมาอ่อนๆนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ หลังๆเนี่ยเราพยายามที่จะรับประทานอาหารเช้าให้อยู่ในช่วงแบบ 7 โมง 8 โมงนะคะ ไม่เกิน 9 โมงประมาณนั้นเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำ IF ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แต่ว่า ในมื้อแรกของวันนะคะ เราก็อยากจะเติมอาหารเช้าที่มันดีๆ แล้วก็แบบเพิ่มพลังนะคะ รวมถึงลองทานอาหารเช้าแบบอุ่นร้อนเพื่อให้ลำไส้ของเราขยับตัวได้ดีขึ้นประมาณนั้นเนาะ แล้วอาหารจานนี้นะคะ ก็แบบอร่อยละมุนลงตัวสุดๆเลยนะคะ มันมีความแบบว่าเหนียวนุ่มของข้าวโอ๊ตแล้วก็เมล็ดเจียนะคะ แล้วก็ความหวานอ่อนๆของแอปเปิลแล้วก็ พวกผลไม้แห้งต่างๆที่เราใส่ลงไปนะคะ อร่อยแล้วก็ healthy สุดๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ไอเดียให้เพื่อนได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ